สวัสดีครับเพื่อนๆ ร้อนจัดร้อนนำเสนอข่าวความร้อนนี่ไม่รู้จะทำให้ร้อนไปกันใหญ่หรือเปล่า สำนักข่าวจากช่องกาตาร์นะครับเขาก็มาวิเคราะห์คลื่นความร้อนกัน บางประเทศนี่แตะ สี่สิบเก้า องศาแล้วนะ อีกองศาเดียวก็ ห้าสิบอ่ะเขาก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับคลื่นความร้อนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอลนิโยเนี่ยแหละ ทางสื่อเนี่ยเขาบอกว่าคลื่นความร้อนทำให้เกิดอุณหภูมิที่ร้อนจัดในหลายพื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งฟิลิปปินส์ ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย อันนี้เป็นหนึ่งในประเทศที่อบอ้าวมาก น่าภาคภูมิใจไหมเนี่ย ประเทศเราก็ติดในรายชื่อด้วยนะ เขาบอกว่ามันอบอ้าวมากท่ามกลางคลื่นความร้อนแรงที่กินเวลานานนับเดือน เขาก็พูดถึงเมืองโฮจิมินห์ในเวียดนามก่อน คล้ายๆกับว่าคนเวียดนามส่วนมากเนี่ยเขาจะต้องทำงานกันแนวกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ใส่หมวกงอบหัวแหลมๆอ่ะ บางคนก็เข็นรถขนของไปมานะ ภายใต้อากาศที่ร้อนแล้วก็ต้องใส่ชุดแบบคลุมมิดชิดด้วย ไม่งั้นก็แสบตัวอีกแดดมันเผา มันเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยสำหรับคนที่ต้องทำงานกลางแจ้งภายใต้สภาพอากาศแบบนี้ นี่เมื่อวันก่อนผมเพิ่งต่อเติมหลังคาไปครับ แล้วช่างเขาก็ต้องแบบว่าถอดรองเท้าเหยียบโครงเหล็กกับเพื่อนๆ แล้วโครงเหล็กที่โดนแดดมันร้อนขนาดไหน เห็นแล้วทรมานแทนครับ คงประมาณว่าเหยียบกระทะเลยมั้งเนี่ยจากภาพนะครับ ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นชาวเวียดนามนะเขาบอกว่าโอ้โหเหนื่อยมากที่ต้องเข็นรถคันนี้ภายใต้สภาพอากาศที่ร้อนจัด คือโดยปกติเธอก็คุ้นเคยกับการทำงานแบบนี้แล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนจัดจนแบบแทบจะทนไม่ไหวเลย คลื่นความร้อนก็กำลังจะแพร่กระจายไปเรื่อยๆนะ ผลกระทบเนี่ยก็ส่งให้ทั้งเมืองอยู่ภายใต้คลื่นความร้อน แล้วก็ทำให้เด็กนะครับจำนวนมากเลยต้องล้มป่วย คือเขาบอกว่าในเมืองเวียดนามเนี่ยนะจะไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับว่าการป้องกันแดดความร้อนแบบนี้มาก่อน เพราะแบบนั้นในสถานการณ์แบบนี้ก็คือต้องพยายามที่จะต้องปรับตัวกันเอาเอง ทีนี้กรุงมะนิลาครับในฟิลิปปินส์เนี่ยเขาบอกว่าพยายามจะทำให้เย็นลงไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม คือทุกคนก็ต่างแสวงหาความเย็นเท่าที่จะทำได้ เกือบทุกคนนี่จะต้องพกร่มติดตัวกันตลอดเวลาเลย เพราะว่ามันก็พอที่จะช่วยให้แบบดีขึ้นมาได้หน่อยนึง ส่วนโรงเรียนในฟิลิปปินส์นะปิดกันเกือบหมดอะหลายพันแห่งเลย เพราะว่ามันร้อนขนาดนี้เด็กก็อาจจะอันตรายแล้วก็ไม่มีสมาธิเรียนหรอก อ๋อแปลว่าที่ต่างประเทศนี่เขาก็เปิดเรียนกันแล้ว แต่ว่าของบ้านเรานี่ยังปิดเทอมกันอยู่เลย โดยที่ในฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็หาทางแก้ปัญหาด้วยการให้เด็กเนี่ยเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่ง คือเหมือนกับช่วงโควิดเลย ทีนี้ก็เป็นในอินโดนีเซียเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นฤดูแล้งประจำปี เขาบอกว่าสภาพอากาศที่อินโดนีเซียเนี่ยนะ ถือว่าร้อนแรงสุดๆเลยปีนี้จัดว่าร้อนสุดในรอบหนึ่งร้อยปีเลย มีการคาดการณ์ว่าอาจจะร้อนแรงถึงจุดที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียเลยก็ได้ โดยมีแนวโน้มว่าช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยแหละน่าจะแบบว่าจัดๆแล้ว ทีนี้ก็มาถึงประเทศไทยนะ ก็พอดีเลยเป็นเทศกาลสงกรานต์ของบ้านเรา แต่นั่นก็เพียงแค่ไม่กี่วันทีนี้พอหมดสงกรานต์ไปเนี่ยก็จะเกิน สี่สิบ องศาเลยเขาก็เตือนกันมา ของประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่ามีอุณหภูมิที่สูงมากบวกกับความชื้นที่สูงเช่นกัน และนี่ก็อาจจะทำให้เด็กหลายๆคนนะตกอยู่ในความเสี่ยงร้ายแรงได้ เป็นโรคที่เกี่ยวกับความร้อนเช่น เกี่ยวกับการหายใจระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือด ก็ต้องดูแลกันดีๆเท่าที่พอจะทำได้ บางครั้งเปิดพัดลมไปเนี่ยพัดมาแต่ลมร้อนร้อนกว่าเดิมอีก ก็นึกถึงที่ญี่ปุ่นนะเขามีวิธีคลายความร้อนกันก็คือเอาขวดน้ำที่แช่ในช่องฟรีซแล้วนะมาใส่ในกะละมังที่เป็นแนวสแตนเลสนะครับ ผมก็ลองทำแล้วนะ เออก็ช่วยได้จริงๆกระจายความเย็นได้มากขึ้น แต่ว่าก็ต้องไปอยู่ใกล้ๆกะละมังอยู่ดี อาจจะต้องเปิดพัดลมประกอบนั่นแหละ อ่ะทีนี้ก็มาต่อที่เวียดนามอีก ที่เวียดนามมีมอเตอร์ไซค์เยอะ อันนี้เราก็รู้กันอยู่ใช่ไหม เป็นพาหนะยอดนิยมนะ แล้วส่วนมากเขาก็ขับกลางแจ้งก็รู้กันอยู่แล้วแหละ ก็มอเตอร์ไซค์นะ แล้วมอเตอร์ไซค์จำนวนมากอ่ะ ไม่มีทางเลือก ก็ต้องตากแดดกันไปแบบนี้ ถนนก็ร้อนนะ ไอความร้อนจากถนนก็ขึ้นมา แล้วขับต้านลม ลมก็ร้อนอีก แล้วแดดจากข้างบนก็ร้อนอีก แล้วภายในตัวเราอีกล่ะ ที่ใส่เสื้อผ้าหนาๆเพื่อที่จะกันแดดนะ รถส่งอาหารพวก Grab ไลน์ แมน Foodpanda อะไรงี้ก็งานเข้าเลย มันก็เป็นความเสี่ยงนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นลมกลางทางกันเมื่อไหร่ อ่ะทีนี้มาดูทางด้านความเห็นครับ คนแรกนี่เขาบอกว่าอาศัยอยู่ในฟิลิปปินส์นะ ขณะที่พิมพ์ข้อความนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบห้า องศา แต่พอความชื้นเพิ่มขึ้นเนี่ย อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ สี่สิบ องศา จังหวัดอื่นๆที่มีดัชนีความร้อนอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศาด้วยซ้ำ ความเห็นคนต่อมาเขาก็บอกว่าตอนนี้ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย จะขี้เกียจกันมากโดยเฉพาะคนงานก่อสร้าง ความเห็นต่อมาเป็นชาวญี่ปุ่นนะ เขาบอกว่าตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ สามารถเดินได้มากกว่า สิบ กิโลเมตรต่อวันเลย หน้าร้อนน่ะ ออกไปกลางแจ้งได้ด้วย แต่ว่าพอกลับมาที่เมืองไทยนะ ส่วนใหญ่ทำได้ไม่ถึงกิโลเมตรต่อวัน นอกนั้นก็ต้องขี่จักรยานหรือรถยนต์เอา คนต่อมาเขาเป็นชาวสิงคโปร์ เขาบอกว่าอุณหภูมิ สามสิบสาม องศาเนี่ย เดินเพียง ห้า นาทีก็รู้สึกเหมือนเดิน ยี่สิบ นาทีได้ ที่แย่กว่านั้นก็คือความชื้นและความร้อนในเวลากลางคืน ชาวศรีลังกาเนี่ยก็มาบอกว่าก็ไม่เคยมีประสบการณ์คลื่นความร้อนที่รุนแรงเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต ความเห็นต่อมานี่เขาก็พูดถึงปรากฏการณ์เกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะ เขาบอกว่าอุณหภูมิต่ำสุดในเวลากลางคืนเนี่ยมันไม่ต่ำพอแล้วก็ไม่นานพอที่จะทำให้สภาพแวดล้อมเย็นลงเพื่อที่เตรียมสำหรับวันใหม่ ทีนี้พอมันไม่ได้ช่วยให้เย็นลงในเวลากลางคืนใช่ไหมวันต่อมาก็อากาศร้อนอบอ้าวก็สะสมมารวมกันอยู่ในคอนกรีตถนนหินทรายน้ำแล้วก็สระน้ำต่างๆคลื่นความร้อนแบบนี้นะมันจะดำเนินสะสมต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีฝนตกสม่ำเสมอแล้วก็นานๆความเห็นคนต่อมาเขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีโครงสร้างพื้นฐานก็ได้ที่เวียดนามนะคุณแค่ต้องมีต้นไม้เพิ่มต่อมาก็เป็นชาวแคลิฟอร์เนียเขาบอกว่าหนาวและเย็นมากเลยในแคลิฟอร์เนียเนี่ยฉันรู้ว่ามันจะต้องตรงกันข้ามกับที่อื่นโดยสิ้นเชิงเขาอายุหกสิบสองแล้วนะเขาบอกว่านี่เป็นช่วงที่หนาวที่สุดแล้วก็เย็นที่สุดเท่าที่รู้เลยเนี่ยโดยปกติแล้วช่วงเวลานี้ของปีจะต้องมีเลขความร้อนที่สูงขึ้นนะแต่ว่าปีนี้เย็นชาวอินเดียบอกว่าในเมืองของฉันตอนนี้นะอุณหภูมิสูงถึงสี่สิบสามองศาเซลเซียสความเห็นต่อมานี่เป็นชาวรัสเซียนะเขาก็งงเขาบอกว่าฉันอยู่ในรัสเซียตอนนี้นะสวมแจ็คเก็ตกันหนาวในเดือนเมษายนเนี่ยแหละแต่พอดูข่าวคลื่นความร้อนในเอเชียประมาณว่าทำไมมันโคตรตรงข้ามกันขนาดนี้คนต่อมาเวียดนามบอกว่าอากาศร้อนมากจนพ่อแม่สามีเนี่ยที่อาศัยอยู่ในชนบทต้องตัดสินใจซื้อเครื่องปรับอากาศในรอบห้าสิบปีก็เหมือนอย่างในคลิปก่อนนะครับชาวอินเดียเขาก็ทนไม่ไหวเนาะเป็นช่างก่อสร้างได้เงินเดือนเดือนละ สองพันหกร้อย บาทนะต้องขอเบิกเงินมาครึ่งหนึ่ง หนึ่งพัน กว่าบาทเพื่อที่จะไปซื้อแอร์มือสองเพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันหลายคนลูกเล็กเด็กแดงพ่อแม่คืออยู่รวมกันหมดเลยแล้วจะตายเอาอยู่ในบ้านร้อนจัดถึงขั้นที่ว่านึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดไฟดับขึ้นมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามีคนตายหลายคนแล้วนะเพราะอากาศร้อนในอินเดียนะโดยรวมแล้วหลายๆคนเขาก็ดูข่าวพยากรณ์อากาศหรือไม่ก็ที่ตรวจอุณหภูมินะก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดองศาสี่สิบสามองศาแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็แตะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า องศากันแล้วแต่ว่าอากาศร้อนแบบนี้บางประเทศไม่เข้าใจนะเพราะว่าบ้านเขาหนาวมากอย่างรัสเซียอย่างนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละเราก็ไม่เข้าใจอากาศของเขาเหมือนกันว่าหนาวขนาดนั้นมันเป็นยังไงในขณะที่เรายังเหงื่อแตกอยู่แบบนี้ก็ต้องทนกันไปนะใครมีงบพอที่จะซื้อแอร์ได้รีบซื้อมาติดเถอะไม่รู้ว่าปีหน้าจะหนักกว่านี้หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ